สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับตระหนักถึงความสำคัญด้านความปลอดภัยในระบบปฏิบัติงาน และการควบคุมการทำงาน ซึ่งในปี 2565 นะครับ PEA ยังได้ร่วมการประกาศเจตนารมณ์ให้เป็นปีแห่งความปลอดภัย เข้มงวด ยั่งยืนและต่อเนื่องอีกด้วยครับ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานที่ปฏิบัติงานโดยไม่เกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพดีเด่นและผู้ควบคุมงานดีเด่นด้านความปลอดภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่หน่วยงานและพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนที่ถูกต้องและมีความปลอดภัยช่วยลดอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงาน สำหรับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณในการปฏิบัติงานโดยไม่เกิดอุบัติเหตุประจำปี 2564 มีจำนวน 98 หน่วยงาน แบ่งเป็นระดับทองจำนวน 1 หน่วยงาน ได้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคกลาง จังหวัดชลบุรี ส่วนระดับเงินจำนวน 15 หน่วยงาน และระดับทองแดงจำนวน 81 หน่วยงาน นอกจากนี้ยังมีรางวัลเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพดีเด่นจำนวน 12 คน และผู้ควบคุมงานดีเด่นด้านความปลอดภัยอีก 13 คน ทั้งนี้ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้แสดงความยินดีกับหน่วยงานและพนักงาน PEA ที่ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณในปี 2565 นี้ และมีส่วนสำคัญในการยกระดับ PEA ให้เป็นหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยประกาศเจตนารมณ์นะครับในปี 2565 เป็นปีแห่งความปลอดภัย เข้มงวด ยั่งยืน และต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิด ปฏิบัติตามกฎลดความสูญเสียเพื่อทุกคน PEA Safety for All ขณะที่การฝึกซ้อมการปฏิบัติงานเป็นประจำจะช่วยทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยช่วยเพิ่มความชำนาญในงานอีกทั้งยังได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยวิเคราะห์และติดตามการดำเนินงานด้านความปลอดภัยเพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายในปี 2566 PEA Safety Management System เทียบเท่าระบบมาตรฐานความปลอดภัยสากล ในโอกาสนี้นะครับนายปราโมท โอภาสมงคลชัยผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างพฤติกรรมความปลอดภัยได้ขึ้นเวทีแชร์ประสบการณ์และการเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานให้กับองค์กรปรับพฤติกรรมและทัศนคติเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าสามารถป้องกันได้หากผู้บริหารหัวหน้างานและพนักงานทุกคนจะเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความปลอดภัยจนเกิดการตระหนักรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำงาน
พิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานและระดับเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้นะครับเป็นความมุ่งมั่นของ PEA เพื่อก้าวสู่การพัฒนาระบบการจัดการความปลอดภัยในปี 2566 โดยได้มีการกำหนดเป้าหมายนะครับให้เทียบเท่าระดับสากลและเป็นการปิดช่องว่างของปัญหาความปลอดภัยในระบบที่ยังหลงเหลืออยู่ครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุต ถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ